มึงเก๋าเหรอ โลมลันพันตู เมื่อพระมาดนักเลงหลวงปู่ตื๊อต่อสู้กับเปรตเจ้าถิ่น ผลสุดท้ายตัดสินกันด้วยคำที่ผีกลัวที่สุด ครั้งหนึ่งหลวงปู่ตื๊อ อาจรธัมโม ได้เข้าไปเดินจงกรมในป่าแห่งหนึ่งที่พระพุทธบาทบัวบก จังหวัดอุดรธานี ทันใดนั้นเองก็ปรากฏคนร่างสูงใหญ่ประมาณสิบวา มายืนกางขาที่ปลายทางจงกรม คล้ายกับจะคล่อมทางเดินไว้ แสดงท่าทางว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในถิ่นนี้ หลวงปู่ตื๊อก็เดินจงกรมตามปกติ แสดงท่าว่าไม่สนใจมัน แต่ก็รู้สึกขนพองสยองเกล้าอยู่บ้างเล็กน้อย จากนั้นก็ปรากฏว่าเริ่มมีกลิ่นสาบสางเหม็นขึ้นมา แล้วก็เหม็นมากขึ้นทุกที จนท่านรู้สึกว่าจะทนไม่ไหว เพราะไม่สามารถดับเวทนาตัวนี้ได้ หลวงปู่ตื๊อจึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มันไป แต่ก็ไม่เป็นผล แม้จะออกปากไล่ให้มันหนีไป มันก็ยังทำเฉย แถมยังคงปล่อยกลิ่นสาบเช่นนั้นออกมาตามเดิม หลวงปู่ตื๊อพยายามเดินจงกรมไปมาและกำหนดจิตไล่มันอยู่นานพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ผล ท่านจึงยึดพุทโธอยู่ในอารมณ์ตลอดเวลา ตอนนี้จิตใจของท่านไม่หวั่นไหวหรือเกรงกลัวมันแล้ว ในที่สุดหลวงปู่ตื๊อก็หยุดเดินแล้วพูดขึ้นว่า มึงรออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้ลองดีกัน หลวงปู่ตื๊อเดินขึ้นไปบนเพิงที่พักจุดเทียนไข เอาไปติดที่ปลายไม้เท้า แล้วเดินกลับมาที่ทางเดินจงกรม พูดเสียงดังออกไปว่า ให้มึงหนีไปเด้อ ถ้าไม่หนีจะเอาไฟจุดดักมึงเดี๋ยวนี้ละ แต่ผีเปรตตัวนั้นก็ยังยืนนิ่งเฉย และส่งเสียงหัวเราะเยาะใส่ หลวงปู่ตื๊อจึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วก็พุ่งเทียนใส่มัน ปรากฏว่าได้ผล ผีเปรตตัวนั้นกระโจนหายไป แล้วก็ไปปรากฏตัวที่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ห่างออกไป แต่กลิ่นเหม็นสาบกลับรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม จนหลวงปู่ตื๊อไม่สามารถข่มใจเดินจงกรมต่อไปได้ หลวงปู่ตื๊อใช้ไฟเทียนไล่มันต่อไปอีก มันจึงหนีไป เมื่อดูท่าว่ามันจะหายไปแล้ว ท่านจึงกลับเข้ามาทางเดินจงกรมต่อไป จนได้เวลาพอสมควร ท่านจึงหยุดพักการเดินจงกรม แล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อ เมื่อหลวงปู่ตื๊อหลับตานั่งสมาธิไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาเป่าลมเข้าไปในหูข้างขวา ท่านรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมันก็กลับมาเป่าทางหูซ้าย ท่านพยายามข่มใจนั่งสมาธิต่อไป แผ่เมตตาให้ แต่ก็ไม่เป็นผล มันยังคงรบกวนอยู่อย่างนั้น หลวงปู่ตื๊อจึงลืมตาขึ้น เอ่ยปากขับไล่มัน มันก็หัวเราะชอบใจ แล้วก็หนีไป หลวงปู่ตื๊อนั่งสมาธิต่อไป แต่ไม่นานนัก มันก็กลับมาอีก แกล้งเป่าเข้าหูท่านเหมือนเดิม พอเอ่ยปากไล่ มันก็หนีไป แล้วไม่นาน มันก็กลับมาล้อเล่นเช่นนั้นอีก หลวงปู่ตื๊อคิดอุบายที่จะขับไล่ โดยจะเอาน้ำมาสาดมัน ท่านจึงลุกไปหยิบขัน เพื่อจะตักน้ำ ปรากฏว่าไม่มีขันในที่ที่ท่านวางไว้ คิดว่าผีมันคงเอาไปซ่อน ซึ่งมันก็หัวเราะเยาะแบบรู้ทัน หลวงปู่ตื๊อคิดจะเอาไม้ขีดมาเผาหัวมัน แต่ก็คว้าหากลัดไม้ขีดไม่เจอ เพราะมันเอาไปซ่อนอีก ดูเหมือนว่ามันจะเล่นตลกกับท่าน ท่านคิดจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันจะรู้ทันไปหมด เจ้าผีเปรตยิ่งหัวเราะได้ใจเข้าไปใหญ่ หลวงปู่ตื๊อหมดหนทางจะจัดการกับผีเปรตตนนั้น ท่านจึงดึงมุ้งกลดลงกลาง แล้วนั่งภาวนาในมุ้งกลด โดยไม่ยอมนอนตลอดคืน ท่านทำสมาธิไปจนถึงเช้าของวันใหม่ ท้ายที่สุด เจ้าผีเปรตตนนั้นจึงหนีขึ้นไปบนเขา แล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่า เรายอมแพ้ท่านแล้ว ตอนเช้า หลวงปู่ตื๊อจึงเดินทางไปพบหลวงปู่มั่น พอเข้าไปถึง หลวงปู่มั่นก็กล่าวทักว่า ท่านตื๊อ เมื่อคืนนี้ คุณทำอะไรอยู่ หลวงปู่ตื๊อ กราบเรียนว่า กระผมรบกับผีขอรับ กระผมทำอย่างไร เจ้าผีตนนั้นก็ไม่หนี จนได้อรุณสว่างขึ้น เจ้าผีตนนั้นจึงขึ้นเขาไป หลวงปู่มั่นพูดขึ้นว่า ดีแล้วท่านตื๊อ ผีมันปลุกเราให้ภาวนา หลวงปู่ตื๊อได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ให้ลูกศิษย์ฟังในภายหลัง ผีตนนั้นเป็นผีเจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่ถ้าเราเอาชนะมันไม่ได้ก็คงลำบาก ในเหตุการณ์เช่นนั้น ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้เลย หายใจเข้าออกก็ต้องมีพุทโธเป็นประจำ ขาดไม่ได้คำว่าพุทโธ นี่เองผีกลัวเกรงมากที่สุด เรื่องราวของหลวงปู่ตื๊อยังมีอีกมากมาย แล้วเราจะกลับนำมาเล่าให้ท่านฟังใหม่กันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ